สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ช่อง Nackseeyou กันเหมือนเดิมท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยผมมากับน้องอุ้มเมอร์หรือว่าพี่อุ้มเมอร์ของน้องๆนั่นเองเพราะว่ามีคนบอกว่านี่เล่นกับพี่อุ้มเมอร์เนี่ยครับอยากเห็นทำคลิปด้วยกันเนี่ยตามคอมเมนต์นี้เลยท่านผู้ชมก็วันนี้พี่อุ้มเมอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะพี่
นั่นน่ะสิอุ้มว่าเราทำคอนเทนต์อะไรกันดีพี่แบบเดี๋ยวช่วงนี้แบบมันเห็นไอ้นี่อ่ะอุ้มอุ้มมีปะอุ้มมีปะแบบของธงอ่ะสองธงอ่ะ
อันนี้ผมไม่น่าจะมีนะพี่
โอ้โห งั้นก็สวยเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ปักเผื่องั้นเราไปเล่นแบบนี้กันหนึ่งศพสองธงเอาเปล่า
หนึ่งสอง เอาเปล่า เอาพี่
เอาจัดไป
เดี๋ยวผมกดท่านี้ช่วยเลย
เอาก็จัดไปนี่มันเรามันสายแอคมันสายเลื้อนอยู่แล้วแล้วก็จะสายเลื้อนปะทะมาโคจรมาพบกันนะผู้ชมเอาละวันนี้ก่อนไปรับชมคลิปก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยผมที่สำคัญก็ฝากเพจซื้อขายในช่อง
เลยครับ
ซี ยู ใครดีที่เพจ ซี ยู ไว้เหมือนเดิมผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ตรง description นะครับไปดูเกมกันเอาแล้วผมสวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันอีกครั้งหนึ่งกันด้วยนะผมวันนี้เนี่ยผมมากับพี่อุ้มเมอร์ท่านผู้ชมนี้ชวนมาแล้วเนี่ยเพราะว่ามีคนแบบไปตามบอกไง
สวัสดีครับพี่ชาย
อ่าสวัสดีครับมีคนบอกให้แบบพี่อุ้มเมอร์มาเรียกพี่ซียูหน่อยเอ้ยไม่ใช่ดิพี่ซียูบอกไปเรียกพี่อุ้มเมอร์หน่อยก็คือแบบไปตามมาแล้วครับวันนี้วันนี้ผมจะมาทำแบบอุ้มเมอร์เนี่ยพาเลื้อนสักหน่อยนะอุ้มเมอร์คือเราจะแบบยิงหนึ่งศพสองธงโอเคเปล่า
อุ้ย มันตายแล้วพี่
ฮะ
มันตายแล้วพี่ ตัวเดียวเลย
มันตายแล้วอ้าวมันมาพี่คนเดียวเหรอ
ใช่พี่ มันดูผมอยู่พี่ เอาไม่ทันแล้วมันดูใคร
อ้าวยังไม่หันได้เกินเปิดคลิปเลยมันออกไปซะแล้วเลยโอ้โหอุ้ยยังไม่หมดน้องเท้าขึ้น อุ้มเมอร์กลางเก้าโอเค ได้แล้วครับนั่นดูพี่อยู่ไอ้มันไม่ดูโอ้
เฮ้ยมาดูผมพี่มาดูผมพี่
เอาเหรอใจเหรอเอาแอคเลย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  ว้าวว้าวกันว้าวกันโอ้โหเลือดเกินข้างนอกมีอีกแล้วข้างนอกมีอีก เมื่อกี้มันมีรอยเท้าขึ้น
คือเขาต้องบอกว่ามันเป็นดีแล้วพี่ถ้าเต้นต้องมีไปกด
หือ อ๋อเอ้ย อุ้มหลัง ลาลาลาหลังอุ้ยสาวอุ้มสาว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 แอคเลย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 
ถ้าเป็นสาวเราจะต้องส่งนี้ให้นะพี่
แอคเลยโอ้ยอุ้มอุ้มหลังมาอีก
เอาอีกพี่
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยโอ้ย โอ้ยตัวเนี้ยติดตัวเนี้ยติดโอ้โหตัวอุ้มตัวอุ้มละได้ตัวมากน้องแอคไปหนึ่งที ทำไมธงแกมันสั้นกระติดลิดจังมาดูดิคือแบบคนละครึ่งครึ่งเลยอ่ะโอ้โห สั้นเกินสั้นเกินนี่ไอทีมตรงข้ามน่าจะงงนะแอคอะไรนักหนา
เออมัน มันสั้นจริงนะนี่พี่
อะไรนะน้อง
มันสั้นจริงนะนี่พี่
เออมันกระจิตนิดเดียวเองโอ้ยเพื่อนโดน ไปช่วยเพื่อนก่อนเดี๋ยวมันละเดี๋ยวมันแอคใส่เพื่อนเรายอมไม่ได้ยอมไม่ได้
เฮ้ยมันแอคหรือเปล่าพี่
ไม่รู้มันแต่เราแอคแล้ว เฮ้ยทำไม เอเคอยู่ไหนวะเอ
เอานี่ไงมันปาระเบิดพี่
เค นี่
เออมันปาระเบิดซ้ำเพื่อนเลย อุ้ยตีตึงพี่
พี่ตึงเหรอ
แข่ง ใช่พี่
ไปหนึ่งพี่ไปชุบเพื่อนกันนะแป๊บนึงอุ้มอุ้มระวังชุบเพื่อนกันนะชุบเพื่อนกันอ่า โอเคชุบเพื่อนขึ้นมาละไอ้พวกนี้มันยิ่งใจร้อนอยู่คือไม่ชุบไม่ได้
แข่งพี่มันมาคนเดียวพี่
นักแข่งมาคนเดียว
เอาดิ
เอาป่ะอุ้มเมอร์เล่นเชิง อยู่ไหนน้องพี่มาแล้ว พี่มาแล้วอุ้ม
มันขึ้นตัวเนียแล้วพี่เอามาเลยพี่
เฮ้ยมันจะตายแล้วอุ้มเรียบร้อยอื
สวยพี่มันมาคนเดียวมาคนเดียว
มอ้าว
นี่
เมื่อกี้มันตัวเนี้ยติดเหรออ่าโอ้ปักธงแค่จะไปปักให้ใครดูทุกคนดูแม่งปักแล้วแม่งอายชิบหายเลยว่ะสั้นเกิน
ใช่พี่
เอาละทุกคนเมื่อกี้เราก็เคลียร์แบบว่าเมืองพีคไปเรียบร้อยแล้วผมจะมาซื้อตาล่าสังหารเลยละกันได้ผมไอ้รัฐภูมิอุ้ยข้างล่างเลยอุ้ม
อ้าว นี่ไงพี่ด้านหน้าเลยพี่แค่โหนสลิงมาก็เจอพี่
เออ มีรถไหม อุ้มมีรถไหมไม่มีหรออุ้ยมันอยู่กับเบอร์สอง
ไม่มีสักคันเลยพี่ตรงนั้น
อุ้มมีตังค์เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวผมรอพี่
อุ้มมีตังค์เท่าไหร่
ตอนนี้เหลือสี่ร้อยแล้วพี่
เหลือสี่ร้อยอ่ะอุ้ยเรามารวมตังค์กันไหมเดี๋ยวพี่จะได้ซื้อตู้ออนไลน์ไงเรามาช้อปปิ้งออนไลน์กันดีกว่า
ซื้อตู้ไอ้ที่มันเป็นใบออนไลน์เหรอพี่
เดี๋ยว เออพี่พี่เอาใบแบบใบใบสั่งสองออนไลน์มาเฮ้ยแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปช็อปข้างล่างดีกว่าอุ้มเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
นี่นี่นี่พี่
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอุ้ยนี่ไงมันอยู่ในร้านค้ากับเพื่อนเลย
โอ้มันเป็นตี้เลย
บาลาเลนบาลาเลนอ้าวเพื่อนไม่เห็นวิ่งสวนทางกัน
เอาเพื่อนวิ่งหนีแล้วพี่เอามันพี่เอามันพี่
โอ้โหไม่เพื่อนไม่ได้หนีเพื่อนไม่เห็นน้อง มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่หลังผมด้วยว่ะ
เอ้า อ้าวพี่ไม่เห็น ฮะ เมื่อกี้มันอยู่ตรงไหนอะอุ้มอยู่ตรงไหนในบ้านตรงนี้เหรอ
กี้มันมาด้านหลังเลยพี่เมื่อกี้มันวิ่งสวนกันพี่
ส่วนพี่มาเหรอ
มันวิ่งเข้ามาด้านหน้าเฉยเลย
พี่นึกว่าห้องนี้มันอยู่อีกห้องนึงเหรอ
ใช่พี่ นี่พี่เราปักธงเลยพี่มันดูผมอยู่
อ๋อมันดูอยู่เหรออ่ะโอเคโอเคโอเค
ใช่พี่
โอเคโอเคโอเคตอกธงตอกธงตอกธง
นี่ เดี๋ยวผมเปิดตาล่าเลยนะ
เออเปิดเลยเปิดเลยน้องเปิดเลย
ผมเปิดตาล่าเลยนะ
จัดไปโอ้ยนี่ไงเขาอยู่ใกล้เลย
เลยครับ
มันเหมือนศัตรูจะโหลด airdrop ไหม
ได้เวลาลุย
เออพี่ว่าลุยเลย
enjoy ไอพี่มีรถพี่
เราเราเหลือตังค์เท่าไหร่
พี่มีรถพี่
เฮ้ยพี่เอาคันนี้ก็ได้น้องขี่คันนั้นมาเลยน้องเดี๋ยวพี่ขี่คันนี้ มันไม่เห็นพี่ไงไม่เห็นแค่อุ้มไงที่อุ้มเปิดไงพี่เดี๋ยวพี่ล่วงหน้าไปก่อนมันเป็นแผนล่อศัตรู อ่า
จัดไป
มันอยู่ไหนวะเฮ้ยมันเหมือนจะวิ่งข้ามถนนอยู่นะเนี่ยบนป้อมเปล่าวะ
ผม มันแคมป์หรือเปล่าพี่มันนิ่งๆเลยนะพี่
ไม่ใช่ว่ะ เฮ้ยมันวิ่งขึ้นมาตรงนี้ตรงหน้าพี่เลยบนภูเขาโอ้ยมันมีทัตยะด้วย
เฮ้ยพี่ทางขึ้นแล้วพี่มันอยู่กับพี่ชัวร์พี่
มันเดอะแฟตมันเดอะแฟตอ้าวเดอะแฟตโดนชน
อ่าชนชนชน
เอาตายเลยโอ้โหแอคก่อนอย่าเพิ่งออกเอาไปหนึ่งธงเอาไปสองธงฮ่าฮ่าฮ่า
เนี่ย
ครับครับอ้าวไปแล้วมันไม่ดูละไปเราไปต่อดีกว่า
เจอไปดิ
ศัตรูแบบใจร้อนเกินไม่ดูเลยอุตส่าห์แอคให้หน่อยไปอุ้มไปแวะตู้ข้างล่างขวาขวาขวาเลยในเมืองเลยอุ้ยนี่ไงมีคนอุ้มข้างหน้าเลยลุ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 ยชนเลยชนเลยชนเลย
อะไรพี่ พี่มีตัวมาพี่ ผมชนเลยนะ ชนเว้
รอลัดอยู่ชนเลยรอลัดอยู่รอลัดอยู่
ยโอ้
โอ้ยอุ้มมันตายแล้วมันตายแล้วอุ้มสวย
พี่ ผมรอเต้นพี่เออ
เฮ้ยมันมีอีกมันมีอีก
พี่ตัวยิงผมจากไกลพี่พี่มาชุบตัวเองพี่
อุ้ยเอ้า อุ้มอุ้มหลังมี
อุ้ย
มันแปลงเป็นลิงมันแปลงเป็นลิงอุ้มโอ้ยพี่ตายโอ้ยมันคนละตี้กันหรอผิดแผนจัด
ผมเปิดคูไม่รอนะพี่
โอเคโอเคผิดแผนจัดอ่ะ
สองตัวพี่สองตัว
อู้ระวังระวังมันหนีระวังมันหนีมันคนละตี้กันหรือเปล่าไอ้ลิงไปไหนแล้วอ่ะ
เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้พี่มันอยู่บ้านบ้านแนวฝั่งหลังเดียวพี่
เอาลิงหาย อุ้ยลิงหายเฉยเลยมันเอาของพี่ไปไหมเนี่ยอุ้ยอุ้มอุ้มอุ้ม หอดูดาวมีคน
จัดไปพี่พี่มองพี่เห็น
มีคนยิง sniper ได้ยินไหมน่ะเสียงปิ้วปิ้วปิ้วได้ยินไหม
จริงเหรอพี่
เออได้ยินไหมเนี่ยมีโดนไหมปล่อยโดนกลับหลังไปที่น้อง นั่น
เอ้าเพื่อนตาย
เพื่อนตายไหนอะ
โอ้ย อยู่นั่นบนเนินพี่บนเนินเลยพี่
เนื้อไหนวะ อ้าวเพื่อนตาย
เนินสูงๆเลยพี่
ฮะเนื้อไหน
นี่นี่นี่พี่
ตรงนั้น
ไหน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 
ที่ผมมานี่พี่ มันอยู่ฝั่งนู้นแล้วพี่
อ๋อใช่ที่ไหนที่พี่บอกอะตัวนั้นแหละ เอ ดับเบิลยู ตามล่ามาดิ
พี่ตัวสไนโอ
โอ้เครื่องดีดฟรีไฟไม่แก้สักที ไปละเดี๋ยวพี่ดีดตามมันมา
โอ้ โหดีดมาไกลจัด
เฮ้ยทำไมพี่ไกลจังอะ มันอยู่ไหนน้องมันอยู่ไหน
ผมว่ามันดีดถอยแล้วมั้งเนี่ย
ใช่เหรอมันจะดีดถอยได้ไงเพื่อนร้องขอความช่วยเหลือแล้วอะ
จริงด้วยพี่มันดีดถอยไปแล้วพี่มันไปลงเก็บพี่
ฮะอ๋อมันดีดยาวไปนู่นเลยเหรอ โอ้ตามเลยงั้นเราตามเลย
ได้พี่มันมาต่อที่ลงเก็บเลยพี่
เราตามยาวเลยบอกเพื่อนรอไปก่อนนะเพื่อนใจเย็นแค่นี้ต้องชำระก่อนมา ลงเก็บโอ้โหเครื่องดีดอะไรครับเนี่ย ดีดก็ดีดไม่ออก
เครื่องดีดแบบดีดไม่ชอบไปอ่ะพี่
เออมันดีดกลับมากเลยนะ มันหนึ่งลงก่อน
แล้วมันไปไหนแล้วเนาะบัดทีนี้ผมหาไม่เจอละ
พี่ว่าน่าจะอยู่สนามบาสว่ะ เดี๋ยวพุ่งก่อนพุ่งหาก่อน
ตรงที่ชุบไหมพี่
เออเราไปแวะซื้อตาล่าไหม
แต่ตรงไอ้ดอกก็มีตัวเก็บแล้วนะพี่หนึ่งขีด
ไปแวะซื้อตาล่าเลยนั่นไงอยู่ตรงเออสนามบาสจริงด้วย สนามบาสสนามบาสเมื่อกี้พี่ว่าพี่เห็นหลังดำๆแวบๆนะตรงตู้อ่ะ มีไหม หรือเปล่าวะกูตาฝาดปะวะ
มีพี่
ไอ้นั่นไงตรงไหน
อยู่ตรงไอ้วอพี่
อุ้ยใครดาวอุ้มเพื่อนดาวอ๋อโอ้ยนี่ไงมันมันแปลเป็นลิง
เอาพี่ พี่มันลงเป็นตี้เลยพี่สองตัวพี่
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วอุ้มพี่เห็นแล้วอุ้มพี่เห็นแล้วอุ้ยพี่เห็นแล้วอุ้ม
สองตัวพี่
เฮ้ยดาวหนึ่งอุ้มอีกตัวหนึ่งเข้าหัวร้อยห้าสิบอุ้ม
สวย ตัวนึงอยู่ไหนพี่
หลังไอ้วอลนี่แหละดาวใหม่เอ้ยหมดตี้หมดตี้แอคเลยแต่ไม่ทำศพแอคเลยแอคเลยนี่แม่นหนอแม่นหนอสองคนก็สี่ธงไปเลยละกันด้วยว่าหนึ่งธงสองศพไงล่ะไม่ใช่หนึ่งศพสองธงพูดผิดอ่าว่ามันไม่มีอะไรเลยเนี่ยว่ะมันก็เอาของเราไปแล้วใครเอาประตูวาพี่ไปอ่ะอุ้มปะเนี่ย
ไม่ใช่พี่อยู่กับพี่อ๋อประตูว้าของพี่เหรอไม่ใช่พี่
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ซื้อ พี่ซื้อเพื่อนก่อนพี่ซื้อเพื่อนก่อนเอามันซื้อเพื่อนไม่ได้แล้วชิบหายละ
ได้พี่ ลองเปิดคลังแสงนิดนึงไหมพี่
ไปตรงนั้น
ฮะ
กุญแจคลังแสงอยู่กับพี่แน็กพี่
มันซื้อเพื่อนไม่ได้อุ้มมีตังค์เท่าไหร่อุ้มไปซื้อเพื่อนไหนนี่ใกล้ๆเลยเนี่ยไป พี่ว่าเราไปซื้อเพื่อนดีกว่า
ตอนนี้ผมมีศูนย์บาทพี่
ฮะโอ้โหเดี๋ยวบอกเพื่อนก่อน เพื่อนเพื่อนรอแป๊บรอแป๊บอย่าเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวหาตังค์เอาเมื่อกี้เรากดผิดเราไปซื้อเข็มชุบเฉยเลยโทษทีโทษทีเดี๋ยวชุบครับเดี๋ยวชุบรอก่อน อ่าเป็นไงเฮ้ยเพื่อนตายตัวนี้นะอุ้ม โอ้เพื่อนตายข้างหน้านี่ว่ะ
พี่เอาไว้เดี๋ยวผมจะชุบล่ออ่ะ
อุ้มข้างหน้ามีคน
ผมบอกผม เอาได้พี่
อ้าวมันดาว
แน่
มันดาวมันดาว
กี่ตัวพี่
เฮ้ยมันชุบเตียงชุบเตียง อ้าวพี่โดนลัด
เอ้า โดนล้านพี่
โดนลัดเราโดนลัด
ด้านหลังพี่ด้านหลัง
ไปตรงนั้น
มันอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าพี่มีเครื่องดีดปะวะพี่ไม่มีเครื่องดีดแต่พี่มีโดรน เดี๋ยวดูศพเพื่อนก่อนโอ้ยศพเพื่อนไม่มีอะไรเลยเหรอ อุ้มระวังเนินบ้านแอลอุ้มมันดันเข้ามาแล้วอุ้มระวังอุ้ม
พี่มันอยู่ด้านหน้าผมพี่ มันเดียวก็มาเหรอพี่อุ้ยชิบหายละ
มันแอลเข้ามาเหรอ จอดดิจอดดิจอดดิ พี่มาแล้วน้อง
กูจะตายแล้วอ่ะ อ้าวตาย
พี่ช่วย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 แอคเลยแอคเลยแอคเลยหนึ่งศพหนึ่งศพสองธงเอาไปเลยเอาไปเลยนี่
สวยพี่
เลื่อนเกิน
ไป โอ้ยมันเปิดล่าเรา
<laughs> ใครมันเปิดล่าเราวะ
มันเปิดล่าเราแล้วพี่
ไหน ไหนไอตัวนี้เหรอ
มันหมดเวลาแอคแล้วพี่มันล่าเราแล้วพี่
เฮ้ยอุ้มพี่ว่าเราเราถอยก่อนน้องเราลงเนินมาก่อนถอยก่อนมันมุมมันเสียเปรียบ
มันเอาจริงว่ะ ได้พี่ผมมีที่ดีดแล้วพี่
อุ้ยข้างหน้าพี่มีเฮ้ยดาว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 มันดาวแล้วมันดาวแล้ว
พี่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 
อ้าวยาวๆเลยอย่างนี้ก็ยาวๆเลยปังอ้าวมันกดฆ่าตัวตายว่ะน้อง
ไอ
ข้างหน้านู้นมีคน
พี่ ผมมีที่ดีดดีดไปลอยตูดมันเลยพี่
ฮะโอเคโอเคพี่มีเครื่อง warp พี่จะบอกอยู่เมื่อกี้
มาโอ้โหผมดีดชนมันเอาไม่ไม่ชนไม่ชนพี่
เฮ้ยมันวิ่งลงมามันวิ่งลงมาเฮ้ยตรงป้อมตรงไอ้ตรงปั๊มตรงปั๊ม
อ่า ตรงนี้พี่ดาวพี่มันดาวพี่มันดาวเต็มพี่
สวยเพื่อนมันอยู่ข้างล่างสองตัวอุ้ม
พี่เหรอพี่
ข้างล่างสองตัวสองตัวข้างล่างนะระวังนะ ระวังระวัง
อุ้ยจะดาวหนึ่งพี่
เออจะดาวหนึ่งจะดาวหนึ่ง
พี่อยู่บนเขามาพี่
บนเขามาเหรอเราหลบหลังก็ดิเดี๋ยวพี่ปล่อยโดนให้ไปดึง
ใช่พี่
พี่ปล่อยโดนกลับหลังให้
พี่ระวังไอ้ตัวตรงถังน้ำมันมันชุบตัวเองนะพี่
มันไม่ชุบมันไม่ชุบพี่ฟังเสียงอยู่
ถัดไปฮะ
เฮ้ยมันจะปาระเบิดน้องจะปาระเบิด
มันปาระเบิดมาหาเราว่ะ
ไอ้ตีนี่มันเอาเหรอ อีกตัวนึงมันไปไหนวะตัวผู้หญิงอ่ะ
อ้าวปาระเบิดก็ดาวไปดิเอาน้องอุ้ยตีไก่
โอ้อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ตัวเลย
มันมีตัวอยู่ข้างล่างน้องนู่นน่ะไอ้วอลนู่นน่ะไกลๆนู่นน่ะ
รู้แล้ว ตัวเราเนี่ยผมเพิ่งรู้
อ้าวสวยอุ้มสวยโอ้สวยจัดเลยโอ้โห
ไอพี่ พี่พี่พี่เป็นแบบนี้ต้องโชว์สักหน่อย
โอเคโอเคเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
ไม่
มันดูพี่ว่ะมันดูพี่ว่ะมันดูพี่หรือว่าเพื่อนเราดูพี่ว่ะเอ้ยมันดูพี่อยู่แอคก่อนแอคก่อนแอคให้มันก่อน
ใช่ใช่พี่
อ้าวเอาดีน้องเอาดีน้องเอามาดีครับเอามาดีฮุกฮุกอ่า เฮ้ยพี่ว่าเราลืมอะไรไปอย่างหนึ่งนะพี่ว่าเราลืมชุบเพื่อน
เจ็ดร้อยเลยพี่
อันนี้อุ้มอุ้มอุ้มรู้จักวิธีแบบเปิดวาร์ปแบบระยะไกลไหมน้อง
ไม่รู้เลยพี่
อุ้มดูนะนู่นไงมานี่เลย
อ่ะพี่
เป็นไงวาร์ปทะลุมิติเดี๋ยวชุบเพื่อนมาเล่นก่อนอุ้ยซื้อประตูวาร์ปอีกอันหนึ่งอุ้มมีตังค์ป่ะพี่ไม่มีตังค์ว่ะ พี่มีตังค์พี่
ผมมีตังค์แค่เจ็ดร้อยพี่ขาดร้อยเดียวพี่ซื้อได้
อ๋อเอาโยนมาโยนมาโยนมาเดี๋ยวพี่ซื้อวาร์ปประตูวาร์ปเดี๋ยวเราจะวาร์ปไปไหนก็ได้กันดีกว่า
สวยพี่
มาซื้อได้หนึ่งอันแก้ว
เราว้าไปบนเนินได้ไหมพี่
ได้ได้แต่ต้องเห็นคนก่อนเราจะได้แบบต่อไอ้วอลแล้วแบบวาร์ปเข้าไปแบบข้างหลังมันไง ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
จัดไปเลยพี่
ต้องหาเขาต้องหานี่ไงข้างในหลังไฟหลังไฟอุ้มอุ้มอุ้ม
นั่นไงพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วมานี่มานี่
ตรงนั้นพี่
มามามา
หลังเสาพี่เราเป็นนินจานินจาจ้าเอ๋มัน
อ่า จะเอ๋นินจาอุ้ยเอเคเอเค
อุ้ย
สวยอุ้มสวยอุ้ม
พี่
สวยมาก
โอ้โห
สวยมาก สวยมากโอ้ยข้างหน้ามาอีกข้างหน้ามาอีก
สวยพี่เอ อ
เฮ้ยดาวดาวดาวอุ้มสวยอุ้มสวยมากเลยอุ้มโอ้โหอุ้มล้านทุกตัวเลย
ตาย รักสวยมากเลย
แอคเลยแอคเลย
พี่ด้านหน้ามีอีกพี่เป็นตี้เลยพี่
แอคเลยแอคอยู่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 
พี่ด้านหน้าเป็นตี้พี่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่ไม่ว่างพี่แอคอยู่น้อง นี่ไหนอีกวะตัวผู้หญิงอ่ะเอาตัวที่ตบหายไปไหน
พี่ด้านหน้าผมเป็นตี้เลยพี่
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
ดาวสองพี่อีกตัวหนึ่งพี่
ดาวสองเหรอ เฮ้ยพี่เข้าเองพี่เข้าเองตัวนี้พี่เข้าเองอุ้ระวัง เฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อยแอคเลย
พี่ อีกตัวหนึ่งพี่อีกตัวหนึ่งพี่
แอคเลยตอกธงเลยนี่ อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ เฮ้ยตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
เอานั่นไงพี่มันอยู่พี่เอามา
ตัวสุดท้ายตายวงเปล่า
ไอ้
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เอานี่ไปแบบเซอร์ไพรส์มานะเดี๋ยวพี่จะแบบว่าเอาแบบ โอ้ โอ้ คือเมื่อกี้พี่จะแบบเอาปักธงไปปักโชว์มันสองธงไงแต่มันตายก่อนจบเลยภารกิจเราเอ๊ะ มีใครที่ชอบให้ผมเล่นกับพี่อุ้มเมื่ออีกก็ลองคอมเมนต์กันได้ว่าอยากให้พวกผมไปทำอะไรกันนะครับผมคอมเมนต์บอกกันหน่อยวัดเรียนหรือเปล่า